ชาวเน็ตถกสนั่นขุดคลิปเก่าเก๋ไก๋ บอนซ์ ณดล พุ่งติดเทรนด์ทวิตกลายเป็นประเด็นดราม่าที่ชาวเน็ตถกเถียงกันสนั่นจนติดเทรนด์ทวิตเตอร์#นักร้องข้ามกำแพงสำหรับนักร้องบอนซ์ ณดลที่ได้ไปออกรายการนักร้องข้ามกำแพงซึ่งคนที่อยู่หลังกำแพงที่ร้องคู่คือยูทูบเบอร์สาวเก๋ไก๋สไลเดอร์ซึ่งพอคลิปนี้ถูกเผยแพร่ก็มีชาวเน็ตบางกลุ่มไปขุดคลิปเก่าที่ทั้งคู่เคยมีปัญหากันเรื่องโพสต์โยงถึงการเมืองทำให้เกิดประเด็นดราม่าร้อนแรงถึงแบนกันเลยทีเดียวแต่ก็มีชาวเน็ตบางกลุ่มเข้ามาปกป้องว่าเขาเคลียร์ใจกันแล้วเห็นคนดีกันดีกว่าทะเลาะกันนะคะเขาก็ติดตาม IG กันปกตินอกจากนี้ยังเอ่ยปากชมว่าทั้งคู่ร้องเพลงเพราะแถมยังร้องคู่กันได้ดีที่สำคัญเพิ่งเจอกันครั้งแรกแต่การหยอกล้อเล่นกันเหมือนเคยเจอกันมานาน